A bullet with your name, a ticket of your name. You better run away. คุณคุณว่าเพิ่งเจอเธอไปไม่นาน คุณ
YimYam TV
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ หนูยิ้มหนูแย้มจะมาแสดง แสดงโชว์อะไรเอ่ย ให้ทาย รอบนี้จะมาร้องเพลงกันนะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้าอุ้ยหนูยิ้มขอดูลุคของหนูยิ้มวันนี้หน่อยค่ะ เป็นกางเกงนะคะ หนูแย้ม หนูแย้มเป็นกระโปรงค่ะ เรามาอยู่ข้างในแล้วนะคะในการแสดงกำลังจะเริ่มค่ะ เดี๋ยวให้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ
เล่นได้เนาะเดี๋ยวเราจะไลฟ์อีกทีหนึ่งช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะอ่าน้องๆนั่งรอเลยนะคะ
ไปนั่งรอโชว์แล้วค่ะตอนนี้
น้องเชอรีนมาเลยค่ะลูกข้างหน้าเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ พี่หนูยิ้มจะมาในเพลง Walk Away ค่ะ test ไมค์ด้วยกันพูดเลยลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อหนูยิ้มนะคะ A bullet with your name, a ticket of your name. You better run away, run away, run away. Either way is screwed, there's nothing you can do. You better run away, run away, run away.
ขอบคุณนะคะเก่งมากเลยค่ะ แล้วแล้วลำดับต่อไปพี่หนูแย้มมา พี่หนูแย้มจะมาในเพลง Deja You นะคะ
ต่อไปเป็นหนูแย้มนะคะ
คุณคุณว่าเพิ่งเจอเธอไปไม่นาน คุณคุณว่าเพิ่งคิดถึงเมื่อกี้เลย เธอก็กวนใจของฉันเสมอ ไม่ให้พักเลย ไม่มีตอนไหนไม่คิดถึงเธอ Oh, desire you, oh baby คิดถึงเธออีกแล้วไม่ desire you.
เก่งมากเลยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยว
หนูยิ้มเมื่อกี้ตื่นเต้นไหม
จะเรียกทีละคนนะคะ
ฮะ
ระหว่างที่เรียก
ตื่นเต้นหมดเลย
ตื่นเต้น หนูแย้มตื่นเต้นไหม ตื่นเต้น แต่ก็เมื่อกี้แสดงได้ดีมากเลยนะ ร้องได้ดีมาก
ดังมากเลย
เออจนได้ยินได้ยินเสียงตัวเองไหม
คนแรกน้องเชอรีนนะคะ
ไม่ได้ยินเลย เดี๋ยวต่อ
รับไป certificate เสร็จหนูรอถ่ายรูปรวมแป๊บนึงนะคะ
อ่า เดี๋ยวต่อไปนะคะก็จะรับประกาศนียบัตรนะคะ เดี๋ยวรอเรียกชื่อค่ะ
เชอรีนค่ะ น้องเชอรีน พี่ยิ้มก่อนเลยค่ะ พี่แย้มนะคะ มาน้องแล้วก็น้องฮันเตอร์ น้องพีนะคะ น้องพี
ถ่ายรูปรวมกันนะคะ
เชอรีน
เป็นไงบ้างเมื่อกี้ร้องเสร็จ
สนุก
สนุกไหมตื่นเต้นไหม ตื่นเต้น กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่เลย มีรางวัลให้สำหรับเด็กเก่ง อะไรนะ อะไรนะ
ไอติม
อะไรนะอะไรนะหุยเป็นถุงอย่างนี้เลย
ไม่ใช่โอริโอ
ปีเสื้อไม่มี มีออกโตปัสนะเลยไม่ได้หยิบมาให้
ออกโตปุสมันหวานไง หวานมากเลยด้วย
ใช่ใช่ใครบอกแม่ปุ๋ยนะว่าออกโตปัสมันหวาน
ใช่
มันคือไอศครีมอะไรเอ่ย
โอริโอ
โอริโอ
แต่ถ้าแช่ช่องฟรีซบ้านเราคือแข็งโป๊ก
จริงเหรอ สงสัยแม่ปุ๋ยจะต้องไปปรับอุณหภูมิแล้วแหละ
เอาเลย ไม่จำเป็นหรอกว่าปุ๋ยเอาแข็งๆอะอร่อย
แต่แต่อันนี้มันนิ่มเหรอคะ แม่ปุ๋ยลองชิมดูก่อน
นิ่มไปด้วยซ้ำ แข็งๆอะอร่อย
อืม นิ่มจริง ชอบเพราะอะไรคะ ไอติมเนี้ย
โอ้ย <laughs> ชอบกินโอริโอ
สีดำๆเนี่ยค่ะ มันจะเป็นตัวขนมปัง ส่วนตรงกลางสีขาว แล้วก็จุดๆดำๆเนี่ยเป็นเนื้อไอศครีมนะคะ กินง่ายค่ะ
เหมือนกินขนมปังอะ
ใช่ใช่
เนื้อมันเหมือนขนมปังไม่เหมือนโอริโอแข็งๆ
ตอนนี้หนูยิ้มหนูแย้มอายุเท่าไหร่คะ มีเพื่อนๆอยากรู้ด้วยนะตอนเนี้ย
สิบขวบแล้วค่ะ
อ๋อสิบขวบแล้ว ไปโชว์นี่คือสิบขวบแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะกำลังชอบอ่านนิทานนี้เลยแม่ปุ๋ย อยากจะให้ดู ครอบครัวตึงหนืดเกมซ่าท้าตึงหนืดหยิบจากตรงไหนคะเมื่อกี้หนูย้ำหยิบจากตรงไหน ตรงนู้นเหรอคะ แล้วนี่ล่ะคะสองเล่มนี่ล่ะ ครอบครัวตึงหนืดเหมือนกันของใครคะ
ก็ยืมมา
ของหนูยิ้มเหรอคะ
ยืม
ทั้งหมดเลยเหรอ มาคืนค่ะหนูยิ้มก็กินโอริโอเหรอคะ ขอดูฟันหน่อยสิ กินโอริโอแล้วขอดูฟันหน่อย ขอดูลิ้นหน่อย ยิ้มนิดนึง ขอยิ้มนิดนึง ขอดูหน่อย แลบลิ้นก็ได้ แลบลิ้นก็ได้ ลิ้นดำเลย เนี่ย แม่ปุ๋ยอะ
แม่ปุ๋ยปรนัยกับอัดใน
เออ แม่ปุ๋ยเคยเรียนนะ ปรนัยอัตนัยเนี่ย เป็นอะไรสักอย่างนะจำไม่ได้แล้วแม่ปุ๋ยเรียนตั้งแต่ประประถมแล้วแม่ปุ๋ยจบมาตั้งนานแล้ว
แบบมันเขียนว่า เรา เราจะสอบรายคนนะครับมีทั้งแบบปรนัยและอัตนัย
โอ้ยหรือว่าปรนัยอัตนัยเนี่ย เป็นแบบเขียน
อืมอืม
กับแบบอะไรอ่ะ แบบแบบ
วง
หรออุ้ยแม่ปุ๋ยไม่รู้เลยนะเนี่ย
อืมคุ้นๆเหมือนวงวงอะไรสักอย่าง
อืม ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวถามหน่อยตื่นเต้นไหมแสดงโชว์เมื่อกี้อ่ะ ก่อนที่จะร้องรู้สึกใจเต้นตบตบตบไหมคะ แต่แบบ ฉันอยากจะปล่อยพลังออกมา อยากกรี๊ดอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ พอขึ้นไปร้องเสร็จเป็นยังไงได้ยินเสียงตัวเองไหมคะ ลืมไหมลืมเนื้อร้องบ้างไหมคะ ใครลืมเนื้อร้องนะ มีหนูยิ้มหรือเปล่า หนูยิ้มลืมลืมเนื้อร้องหรือเปล่า
ยังไม่ลืมนะแต่เสียงเพลงมันดังจนจนร้องไม่ได้อะจนมันไม่รู้อะจนมันไม่รู้ว่าถึงไหนแล้ว
หรือว่าหนูแย้ม ไม่ได้ยินเสียงหนูแย้มเลยเหรอคะ
ไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลย
ไม่ได้ยินเสียงตัวเอง ได้ยินเสียงดนตรี
อย่างเดียว
กลบเสียงตัวเองเลย หนูแย้มยิ้มหน่อยค่ะ
<laughs>
นี่นี่นี่อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะ นั่นอร่อยค่ะ
ของเซเว่น
ยิ้มแย้มกินตลอดค่ะ มีขายที่เซเว่นนะคะ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มจะร้องเพลงโชว์ในช่วงเทศกาลคริสต์มาส เดี๋ยวยังไงแม่ปุ๋ยก็จะถ่ายคลิปมาให้ดูอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
yimyam TV.